คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้กับหลานน้องรุ่นของคุณและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีคุย
ร้องให้ได้ร้องเพลงอ่ะร้องเพลงสำคัญมากผมจะบอกให้ ต่อให้เราไม่ร้องเพลงเนี่ยหมายถึงว่ากูไม่ได้ขึ้นเป็นนักร้องเนี่ยร้องเพลงก็ยังสำคัญอยู่ดีเพราะการเล่นดนตรี ร้องเพลงเนี่ยหนึ่งก็คือนักร้องเนี่ย จะทำการบ้านลึกที่สุด ลึกที่สุดในในบรรดานักดนตรีทั้งหมดนะ ลึกที่สุด ลึกที่สุดหมายถึงว่าเวลาเขาจะแกะเพลงในเพลงหนึ่งเนี่ยร้องเนี่ยแต่ละคำเนี่ยมันต้องฟังทีละคำทีละคำ แล้วมันเดาไม่ได้มันอาจจะเดาได้บ้างถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์เยอะแต่ว่ามันเดาได้น้อยอ่ามันเดาได้น้อยแต่กีตาร์เนี่ยสมมติเราเล่นกีตาร์เล่นเครื่องดนตรีเนี่ย เราพอเดาออกสมมติว่าเราแกะได้สามโน้ตปุ๊บ อ่ะประมาณนี้มันจะถ้าเกิดเล่นมามากพอเนี่ยเล่นมาเยอะๆเนี่ยมันจะเดาออกประมาณนี้ประมาณแต่ร้องไม่ได้เพลงไหนเพลงนั้นร้องในเพลงไหนเพลงนั้น ฉะนั้น ถ้าเรา ร้องเพลงนั้นได้อะ อ่าร้องร้องไม่ได้หมายถึงว่าร้องร้องได้ตรงอ่ะแค่อ่ะร้องตรงเมโลดี้รู้ว่ามันหยุดตรงนี้ตรงนั้นเราจะยุดเราจะรู้ทุกอย่างของเพลงเลย เราจะรู้ เราจะรู้เขาเรียกว่าเขาเราจะรู้ระบีท เราจะรู้เขาเรียกว่า อารมณ์ของ time มันทุกอย่างมันรู้หมดเลย ใช่ไหมสมมติว่าอ่ะสมมติว่าถ้าเกิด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 อ่ะสมมติผมเป็นมือกลองอ่ะผมเล่น satin door ถ้าผมมองแค่ว่า time beat ที่มันเป็นเคาะจังหวะเฉยๆ อ่ะสมมติว่าจังหวะเนี่ยเหมือนผมเปิดเพลงนอนแล้วผมก็เล่นอย่างเงี้ย ผมจะร้อง cigarette holder which makes me over her shoulder she digs me แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนี้ไงเพลงมันต้องมันต้องมันจะต้องมีมันจะต้องมี movement หมายถึงว่าแบบถ้าพวก speed เท่านั้น Cigarette cigarette holder which wakes me over her shoulder she digs me อย่างเงี้ยมันก็จะมีอื้อฮือฮือฮือสมมติตอนนี้ถ้าผมเป็นมือกลองแล้วถ้าผมท่องท่องร้องได้เว้ย ผมจะไม่ตีแบบจริงจริงกระดิ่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 ง ทั้งทั้งที่แบบ ถ้าเรารู้ว่าว่าเมโลดี้ร้องเราจะไม่ตีจริงจริงกระดิ่งจริงกระดิ่งอย่างนี้เพราะว่าไอ้จริงกระดิ่งเนี่ยมันมันไม่มีส้นตีนอะไรเลยในเพลงนี้นึกออกว่ามันไม่มีอะไรสอดคล้องกับ melody line เลยเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นมือกลองแล้วผมร้องเพลงได้ผมจะไม่ไม่ ผมจะไม่ไม่เล่นแบบนี้ผมก็จะต้องเล่นอ่ะสมมติเรานึกถึงร้อง cigarette holder with with me ผมก็ต้องเดียวจริงจริงจริง จริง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  จริงจริงจริง จริงจริงจริงเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบจริงกระดิ่งจริงกระดิ่งจริงนี่เวลาผมเล่นกับพวกเด็กเด็กพวกเด็กเด็กมหาลัยอ่ะ จะเป็นอย่างนี้หมดเลยก็คือเปิดอ่ะเปิดไอเร็วไอเร็วไอเร็วไอ ไอเร็วโปรในแพดเสร็จปุ๊บ แล้วก็แม่งก็จะทุกเพลงแม่งก็จะจริงกระดิ่งจริงกระดิ่งอ่ะพี่นับมาว่าจะขึ้นเร็วแค่ไหนอ่ะ one two three four จริงกระดิ่งจริงจริงแม่งอยู่อย่างนี้ตลอดทุกเพลงไอ้เหี้ยทุกเพลงที่เป็นสวิงแม่งอย่างนี้หมดอยู่ที่ว่าแม่งเร็วหรือช้า <laughs> นึกออกว่าคือมันมันมัน มันก็มันก็เล่นได้เว้ยมันก็เล่นเป็นเพลงได้ก็เหมือนกับ หน้างานอะขายผ้าหน้ารอดไปอะนึกออกว่าแค่นั้นเองอะแต่ว่าพอถ้าเราเล่นให้พัฒนาหรือว่าเล่นเล่นให้มันมีแบบให้มันมีความไพเราะหรือมันพัฒนาขึ้นไป เราจะยึดถึงแค่แบบ time signature อย่างเดียวมันไม่ได้อะอืมมันมันมันคือตรงเนี้ยทีนี้ถ้าคุณไม่ใช่คนร้องปุ๊บคุณก็ไม่เข้าใจหรอกว่าแบบ เอ้า มันมันมันมีรายละเอียดตรงนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคุณอ่ะคุณอาจจะเป็นมือกีตาร์ คุณก็จะมองแค่อะไรพวกเนี้ยอะไรที่มันเป็นหลักสเกลอะไร time เวลาอัด beat อยู่ที่เท่าไหร่ time signature อะไรแค่ไหนคอร์ดอะไรคุณมองแค่นี้ไง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนร้องคุณจะรู้แล้วว่าเหี้ยปากที่กูร้องไปแล้วกูเล่นเนี่ยแม่งขัดว่ะใช่ไหมเหมือนผมเล่นร้องถ้าผมจะร้อง Celine Dion แล้วผมเล่นแบบทื่อๆแบบให้ beat ตรงเฉยๆ Cigarette holder which wakes me over her shoulder she leads me เนี่ยมันมันไม่ได้มันก็ต้องแบบ Cigarette holder which wakes me over her shoulder she digs me อย่างเงี้ยมันต้องแบบ อะไรเงี้ยฉะนั้นพอเราร้องปุ๊บเรารู้เสร็จ dynamic ที่เราลงมันก็จะแบบ ที่ที่มันก็จะแบบ เฮ้ยเน้นตรงนี้ตรงนี้ดึงนิดนึงเลตรงนี้นิดนึงเลตรงนี้นิดนึงหยุดตรงนี้ตรงนี้เลหน่อยกลับมาเข้ามากลับมาเข้าที่ beat แล้วก็เลหน่อยอะไรเงี้ยนี่มันมันแล้วมันก็จะพัฒนาอะไรสักอย่างแล้วก็มันก็จะแบบเล่นละเพาะอะไรเงี้ย
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ